อ่ะ พูดถึง saturation binding แล้วพูดถึง log log plot แล้วนะครับ มีอีก plot อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะพูดถึงก็คือScatchard plot อ่ะ Scatchard plot นี้มันมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเราพอเราพูดต่อไปนะครับ จะเห็นว่า Scatchard เนี่ยมันมีหลายฟอร์ม นะแต่วันนี้เอาฟอร์มง่ายก่อน นะ คือโดยปกติอะเวลาเราทำ ligand binding นะครับทำ ligand binding เนี่ย เรามีโปรตีนถูกไหมครับ มี ligand เรามาผสมกันแล้วเราวัดนู่นวัดนี้ได้ถูกปะ นะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยโปรตีนบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้หา ทำมาง่ายๆนะ หรือบางทีเราไปสกัดโปรตีนมาจากแบบตับหมูไตหมูอะไรอย่างเงี้ย นะ เรารู้ว่ามีโปรตีนเราอยู่ข้างใน เรามี ligand ที่มัน specific กับโปรตีนเราแต่บางทีมันไม่ pure หรือเรารู้ความเข้มข้นของมันที่ไม่แน่นอน โอเคไหมบางทีมันเป็นข้อจำกัดทางเทคนิค แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ยากก็คือสมมุติเราจะวัดความเข้มเราจะวัด binding ของ ligand เรากับ receptor ที่อยู่บนผิวเซลล์อะ กับ receptor อยู่บนผิวเซลล์ บางทีเราก็สกัดออกมาทำการทดลองยากถูกไหมหรือเราค้นพบฮอร์โมนชนิดใหม่เลยที่จับกับ receptor บนเซลล์บนผิวเซลล์ได้ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า receptor มันเป็นอะไร เรารู้แต่ว่ามันมี binding ถูกป่ะ แล้วนี้เราจะวัด binding interaction ยังไง นะ อันนี้เป็นประโยชน์อันหนึงของไอ้ Scatchard plot นะครับ นะ เราก็เอา ถ้าเราดูที่ไอ้สไลด์33 กับ 34 นะอันนี้เป็น derivation นะครับของ Scatchard equation นะครับ แต่ฟอร์มที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ L bound เนอะ ส่วน L นะครับ ลบ1ส่วน KD L bound นะ บวก P total หาร KD ฟอร์มนี้ นะครับ ฟอร์มนี้ ฟอร์มนี้เป็นกราฟเส้นตรงถูกไหมครับ y ใช่ป่ะ slope x บวกค่าคงที่นั้นกราฟนี้เป็นกราฟเส้นตรง นะครับ แล้วตัวแปรที่เรามาพลอตกราฟเนี่ยคือ 2 ตัวนี้ใช่ไหมครับ L bound หาร L equilibrium แล้วก็ L bound ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยการทดลองเนี้ยเราวัดแค่ความเข้มข้นของ ligand ถูกไหมครับ กับ ligand ที่มันจับอยู่ ถูกป่ะ ถ้าเราพอตกราฟ นะ อันนี้คือ L bound ส่วน L นะครับ แล้วนี้เป็น L bound เราจะได้กราฟ เส้นตรงแบบนี้ slope เนี่ยก็คือ-1ส่วน KD ถูกไหม คือตัวนี้ ดังนั้นถ้าเกิดเราทำการทดลอง binding เนี่ยนะครับแล้วที่แต่ละความเข้มข้นของ ligand ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราวัดได้ว่ามี ligand ที่จับอยู่กับเซลล์อยู่กับจับอยู่กับพื้นผิวอะไรของเราก็แล้วแต่หรือจับกับอะไรที่เราไม่รู้เนี่ยเท่าไหร่ หารด้วยความเข้มข้นของ ligand อิสระที่สมดุล แล้วก็ความเข้มข้นของ ligand ที่ จับอยู่ เราจะพลอตเราจะได้กราฟหน้าตาแบบนี้เส้นตรง นะครับในกรณีของ simple binding เราก็จะได้ slope เท่ากับ-1ส่วน KD โอเคนะ แต่ทีนี้มีอะไรที่น่าสนใจอยู่นิดนึง จุดตัด นี้ ก็คือ P total หาร KD ถูกไหม จุดตัดนี้ ก็คือ P total จริงๆแล้วเวลาเราทำ Scatchard plot เนี่ย เราสามารถประมาณความเข้มข้นของ receptor เราได้ด้วย ถูกป่ะสามารถประมาณความเข้มข้นของ receptor เราได้ด้วย นะ ทั้งจากตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้ โอเคไหมดังนั้นประโยชน์ของพลอตแบบนี้คือเราไม่ต้อง รู้อะไรมากเกี่ยวกับโปรตีนเราก็ได้ เราวัดจาก ligand เราเลย โอเคนะ วัดจาก ligand เราได้เลย แล้วก็เหมือนกันกับ log log plot นะครับ อันนี้มันเป็นกรณีของ simple binding ถูกไหม เราได้กราฟเส้นตรง นะ ถ้าเราทำ Scatchard plot แล้วมันไม่ตรงมันเว้าอ่ะ อันนั้นก็เป็นสัญญาณบอกเราเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ simple binding แล้ว นะเป็นสัญญาณบอกเราเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ simple binding แล้วอาจจะ มี allostery อาจจะมีหลาย binding site ความ affinity ไม่เท่ากัน อะไรแล้วแต่ ทันไหมครับ อ่ะนะดังนั้น วันนี้เราพูดถึงอะไรแล้วบ้าง saturation binding curve ใช่ไหมครับ หน้าตาเป็น hyperbola เนอะแล้วเราก็บอกว่าเรา transform มันเป็น log log plot ก็ได้ หรือในบางกรณีเราก็ทำ Scatchard plot ก็ได้ โอเคนะ อ่ะ งงจังวะ